กิ๊บมาเร็ว เร็ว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  ไอ้กิ๊บมาเร็ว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  มาเร็ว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  ไอ้กิ๊บมา ลุงจะเชื่อฟังขนาดไหน เดินมาสิ ไอ้พวกพุงโล ไปหาเรื่องหมาค่ะ ดูนิสัยมัน เล็งละ กิ๊บมา อ่ะ เอาไหม วันนี้แดดดีมากค่ะ ปล่อยเจ้าพวกนี้ออกมาดูสิ ความร้ายๆของพวกนี้จะขนาดไหน พวกร้ายๆ จะไปไหนอ่ะ มันจะไม่ให้เข้าบ้านนะคะ มันไปหาเรื่องน้อง ตัวไหนเสียงดังเนี่ย โอ้ย ห่านจริงนี่คือตัวนำนะคะ ไอ้พวกโทเลานี่เขาเสียงไม่ดังหรอก ไปไหนก็ไปแต่อย่าเข้าบ้าน อยู่กันคนละฝั่งดีแล้ว หน่อยแน่ กิ๊บ ไอ้กิ๊บมา แต่ก่อนอะเรียกก็ฟัง เดี๋ยวนี้นี่ เฉย ทำเป็นเมิน นี่ห่านดินกินหญ้าใช่ไหมคะ ก็กินแค่เนี้ย เลือกกินจะตาย อยากให้ห่านกินหญ้าเนี่ยต้องกำจัดเนื้อที่นะคะ ให้อยู่ในบริเวณ จำกัดเนื้อที่ เล็กๆก็พอค่ะ ไม่ต้องกว้าง กว้างแบบนี้ไม่ยอมกินหญ้ากัน เลือกกิน โอ้โห ดูสิ อยากจะเข้ามา อยากจะเข้ามาฝั่งนี้มาก ว่าไงวัยรุ่น เห็นไม่ค่อยชัดแฮะ ย้อนแสง ไป ไปไหนก็ไป ไปเลย เดินไปซะ